สวัสดีครับ ผม DrVmaX นะ วันนี้ก็จะมาทำเป็น deck profile ของดราก้อนเวิลด์สายกาแกนทัวร์ดราก้อนนะครับ มีของเสริม SCP01 อะนะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ deck นี้นี่ผมรู้สึกว่าพอเล่นปุ๊บเนี่ย กาก้ามันเก่งขึ้นมากกว่าตอนที่มี TD กับ BT 01 มากเลย ก็เล่นสนุกดีครับ ฟาร์มดีครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยเป็นไง อย่างแรกเลยผมใส่เป็น กาก้าร่าง buddy นะ ใส่ C เลย เพราะว่าเป็น buddy ก็ใส่ไป C อันนี้ก็มี GEVO นะ ก็ตีเสร็จปุ๊บทับเอาดราก้อนทับมันได้ มี Double Attack กับ soulguard ต่อไปก็เป็นร่าง TD เอ้ยร่าง TD ครับสองใบ ไอตัวนี้มี skill GEVO นะ deck นี้นี่ค่อนข้างเล่นกับ GEVO เยอะมาก เลยจำเป็นต้องใส่มาใส่สองใบนะ ต่อไปเป็น Blast Mode Blast Mode นี่ค่อนข้างแรง แรงมากตีสี่คี Double Attack ก็ห้ามยกเลิกถ้าตีเดียวนะ แล้วก็ความเสียหายลดลงไม่ได้สองใบพอครับ ต่อไปเป็น Sonic Mode สองใบนะ Sonic Mode เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งเลยแหละ มันได้ทั้งจั่วได้ทั้ง heal เลย แล้วก็มี move แล้วก็มี counter attack ด้วย เก่งมาก ต่อไปตัวใหม่ครับ ก็ อันนี้ secret นะกาเกนโทดากอนเอลคูดโหมด เอลคูดโหมดเนี่ยมันเก่งตรงที่ว่าถ้าลิงตีกับเผ่ามังกรเทพเนี่ย มันจะมีเอฟเฟกก็คือถ้ามี GEVO อยู่ใน soul เนี่ย มันจะเมื่อตีปุ๊บเนี่ย มันจะยิงยิงสองยิงเข้าสองแล้วเราก็ได้จั่วหนึ่งด้วย ค่อนข้างเก่งครับ มี double attack มี penetrate แล้วก็ soulguard แถมมันยังแจก penetrate ให้ item ได้ด้วยนะ ค่อนข้างที่จะเก่งแบบมากๆ โคตรๆเลย ต่อไปครับ ตัวใหม่เหมือนกันกาเกโทดราก้อน Charging Mode สองใบครับผม ตัวนี้ก็คือ GE เมื่อลงสนามปุ๊บแปะ2 gauge แต่ว่าถ้าลงด้วย GEVO เนี่ยแปะ1 gauge แล้วก็จั่ว1 heal 1นะ มี double attack กับ soulguard อันนี้เก่งมาก ฟาร์ม gauge ฟาร์มมือ ฟาร์มเลือดได้ ต่อไปใส่ใบเดียวพอครับ เทพยุทธแห่งแสงอุษากาเกนโทดราก้อน การ์ดใบนี้นี่ก็ค่อนข้างเก่งเลย ถ้ามันตีเนี่ย แล้วทำลาย monster ได้มันจะ stand นะแต่ถ้ามี GO ใน soul เนี่ย การโจมตีของมันจะยกเลิกไม่ได้นะ ก็ค่อนข้างที่จะเก่งเลย มี double attack ไหม ไม่มี มี penetrate มันจะมี double attack ได้ไงอะในเมื่อตัวมันตรงมันตีได้เรื่อยๆอะค่อนข้างเก่งเลย ก็เจอพวก deck soul หนาอะไรพวกนี้ก็ตีได้ ต่อไปเป็นกาแคทนะสี่ใบ แปะลงมาปุ๊บมีเผ่ามังกรเทพแปะจั่วฟาร์มครับ ต่อไปใส่ใบหนึ่งกาด็อก บางคนถามว่าใส่มาทำไม ใส่ลงมาเอาสอง gauge เฉยๆไม่มี gauge ใช้บางที ต่อไปการ์ด็อกใหม่ครับ การ์ด็อกใหม่ เนี่ยมีเอฟเฟกต์ว่าเมื่อตีปุ๊บมันชี้1ใบ ชี้เผ่ามังกรเทพ1ใบเนี่ยบวก1คิแล้วก็ เมื่อดราก็อตลงสนามมาเนี่ยเปิดดู3ใบบนสุดของกองเอา1ใบ ขึ้นมือแล้วก็อีก2ใบเนี่ยไปเรียงไว้ใต้กอง call มาตัวมันได้1ครั้งใน1 turn แล้วก็ใช้ skill ได้1ครั้งใน1 turn เหมือนกัน ต่อไปเป็นเวทครับ ต่อไปเวทก็ใช้เป็นดราก็อตชาย3ใบนะ เวทนี้มันเอาไว้ เขาเรียกว่าจ่าย1เลือดขุด item ก็ได้ขุดมอนจาก drop 2ใบก็ได้เก่งมาก แล้วก็ต่อไปเป็นการ์ดใหม่ครับ โบราณสถานครับเป็นการ์ดติดตั้งนะ เป็นมี skill ก็คือมันไอเผ่ามังกรเทพเนี่ยไม่สามารถ rest ด้วยความสามารถของคู่แข่ง แล้วก็เคาน์เตอร์นะใน turn คู่แข่งเนี่ย ถ้าเราสวมใส่ item เผ่ามังกรเทพสามารถนำไอเนี้ยลง drop ไปเมื่อจบ turn ความเสียหาย ที่ได้รับลดลง3หน่วย นั่นแหละครับ จนจบ turn นะฮะก็คือถ้าเขาตีมาแล้วก็ลดทีละ3ได้จนกว่าจะจบ turn เขาอะครับ เอามันลง drop นะ เก่งมากไปนี้ เอาไว้กันได้เลยครับโคตรเก่งขอโทษสำหรับเสียงรบกวนด้วยนะพอดีว่า ผมตอนนี้แบบอยู่ อีกที่หนึ่งนะครับมันจะอยู่ใกล้หน้าต่างหน่อยนะเราไม่ได้ถ่ายในสถานที่เดิมนะ ต่อไปเป็น switch mode 3ใบครับอันนี้ก็รู้ๆกันอยู่ครับจ่าย1 gauge เคาน์เตอร์ GEO ดากอตทับ <laughs> monster ดากอตในสนามนะ ใส่3ใบ ต่อไปก็เป็นเก่าออราเคิลครับจ่าย1จั่ว2 heal 2เลย ถ้ามีดากอตก็ได้ heal 2นะแต่ว่าถ้ามีเผ่ามังกรเทพอยู่ก็จ่าย1 gauge จั่ว2 3ใบต่อไปเป็นใบนี้ครับใบนี้ก็ใบใหม่ครับชีพจรแห่งเทพยุทธ อันนี้ใส่2ใบ ก็คือ skill counter ใน Attack Phase ของทั้งสองฝ่ายใบ4ปุ๊บ เลือกที่จะเอาดราก้อนเนี่ยขึ้นมือหรือ call ทับ monster เผ่ามังกรเทพ โดยจ่าย call cost นะ ใบนี้เก่งเก่งมาก เอาไปปั๊ม wave ก็ได้ ต่อไปครับการป้องกัน การ parry ครับ ยกเลิกตีแล้วก็มีเผ่ามังกรเทพจั่วหนึ่ง ต่อไปก็เป็นบัตลิงกับรอยัลที อันนี้ใส่อย่างละหนึ่งเลยอันนี้รู้ๆกันอยู่เพราะเป็นการเก่าแล้วก็เป็นมหาเทพขั้นมหาเวทขั้นสูงจริงๆต่อไปก็เป็นลาวอยครับ ใส่2ใบ เอาไว้ลดคีกับ power ต่อไปก็เป็นไม้ตาย <laughs> ไม้ตายจะเก่าๆหน่อยนะ ก็ ใส่ <laughs> อันนี้ไม่จำเป็นต้องสนกันเลยสนสองใบนี้ก่อน ไม้ตายใหม่ก็อันนี้จ่าย3ยิง3จั่ว3ฮิว3แล้วก็ไม้ตายชินกับโทพันนิเชอร์ก็รู้ๆกันอยู่นะจ๊ะ ต่อไปไอ้ใบเนี้ย ผมไม่รู้จะใส่อะไรแล้วอะไม้ตายอะคือผมคิดไม่ออก ว่าจะใส่ใบนี้หรือใบนี้ดี ถ้าใบนี้มันได้คอร์สเยอะ แต่มันจ่ายคอร์สเยอะ แต่ว่ามันได้ของที่มันครบเครื่อง แต่ที่ผมใส่ใบนี้มาเพราะว่า กันไว้หน่อยครับเผื่อสนามโดนบึ้ม ความจริงมันก็ไม่โดนบึ้มหรอกคือใส่แบบอยากใส่เฉยๆแหละ มันสวย แต่ว่าถ้าแนะนำก็ใส่ไม่นี่ก็ใบเนี้ยใส่อันเนี้ย ผมอยากใส่เฉยๆแหละ มันเท่ ไอเทมครับ อันนี้ไอเทมใหม่2ใบแล้วก็กากริด2ใบนะ ก็ไอเทมเนี่ยมัน stand link ตีกับเผ่าดากอน stand ได้แล้วก็ไม่ถูกหักด้วยนะ อันนี้ก็บวก power ให้ดราก็อต แล้วก็ความสามารถ ของพวกดราก็อตเนี่ย มันจะไม่ถูกยกเลิกด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ จะพยายามทำคลิปให้มากขึ้นกว่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับผม